มีเรื่องราวมากมายที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัวและสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เราทุกคนจะผ่านมันไปได้ และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นชีวิตวิถีใหม่ของเรา
จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกรวมถึงประเทศไทย งานทางด้านพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะในต่างประเทศ หรือพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศไทย ในกรุงเทพและในต่างจังหวัด มีความจำเป็นต้องปิดตัวปิดการให้บริการชั่วคราว รวมถึงพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ทำให้พฤติกรรมของผู้คนในสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก นี่แหละถือว่าเป็นความท้าทายที่สำคัญที่คนทำงานด้านพิพิธภัณฑ์ มีความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนให้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการ อย่างไรก็ตาม พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังคงมุ่งมั่นที่จะวางบทบาทของตนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง แม้จะอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 ก็ตาม
หลักการสำคัญเนี่ยเราต้องการให้ลดการเดินทางนะครับลดการกระจายเชื้อจากบ้านหนึ่งไปสู่อีกบ้านหนึ่งให้มากที่สุด
จากการรับมือสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมา พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนารูปแบบของกิจกรรมให้แตกต่างไปจากเดิม โดยเน้นที่ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการและเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์เป็นหลัก หลายๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการนำชม ซึ่งแต่เดิมมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นกิจกรรม Museum Tour ออนไลน์แทน ซึ่งการให้บริการเรื่องความรู้ก็ยังสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และก็ไม่จำกัดจำนวนคนอีกด้วย
ในระหว่างเข้าฟังในครั้งนี้ถ้าก็สามารถเปิดจอเพื่อพูดคุยและพบปะเห็นหน้ากันได้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเวลานั้นนะครับยังพระชนมพรรษายังน้อยอยู่ ท่านมีพระนามที่ได้รับพระราชทานจาก สมเด็จพระบรมชนกนาถท่านคือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชนะครับ
มีการก่อสร้างอันแรกคือสะพานพระพุทธยอดฟ้า ที่สองคือปฐมบรมราชานุสรณ์อยู่เชิงสะพานพุทธฝั่งพระนคร สะพานพุทธเนี่ยมีค่าก่อสร้างงบประมาณอยู่ที่ 4 ล้านบาท และสิ่งก่อสร้างที่ 3 ที่สำคัญก็คือโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง
หนังสือส่วนพระองค์นะคะ หลักฐานชิ้นสำคัญว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือส่วนพระองค์เนี่ยก็คือป้ายบรรณสิทธิ์
ในทางสาธารณะเช่นนี้ของสมเด็จรำไพพรรณีเนี่ยจึงอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดให้พระองค์ต้องทรงพิถีพิถันทรงกลายเป็นผู้นำแฟชั่นอีกพระองค์หนึ่งของสตรีสยามในยุครัชกาลที่ 7
ในส่วนของนิทรรศการหมุนเวียน ซึ่งเราจัดขึ้นทุกปี เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในแง่มุมต่างๆ ที่เพิ่มเติมจากเนื้อหาในนิทรรศการถาวร ในปีนี้เราได้มีการปรับรูปแบบให้เป็นนิทรรศการออนไลน์ ซึ่งเรายังคงสามารถให้ความรู้และยังขยายองค์ความรู้ และขยายฐานความรู้ได้กว้างขวางยิ่งขึ้น เราก็ได้ปรับรูปแบบให้เป็นนิทรรศการออนไลน์ เพื่อตอบสนองพฤติกรรมที่เป็น New Normal ที่เปลี่ยนไป รวมถึงยังสามารถกระจายความรู้ให้ได้ในวงกว้างยิ่งขึ้น พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ให้ทุกคนในสังคมได้สนุกไปกับการเรียนรู้ และไม่หยุดเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราค่ะ